จ้าพี่น้อง สิพามาปลูกบักหุ่งเด้อพี่น้องนี่ คูนนั่นซะก่อนนี่ คูนขี้ดินขึ้นก่อนเด้อพี่น้องนี่ คูนขึ้นให้มันเป็นโน่นโน่นจังซี่พี่น้องให้มันเป็นนั่น บาดนี้เฮาใส่มือเด้อพี่น้องนี่ ใส่มือโกยออกนี่ เฮาคูนขี้ดินขึ้นแล้วเฮาก็ใส่มือโกยออกจังซี่เด้อพี่น้อง นี่ นี่บักหุ่งเฮาซื้อมาจ้ะมื้อนี้ ต้นน้อยต้นละ25 บาท หุ่งเตี้ยคือเก่าล่ะพี่น้อง มาแกะถุงออก นี่จ้ะ แกะถุงอย่าให้ข้างในมันแตกเด้อพี่น้อง คอยเฮ็ด เห็นบ่จ้ะ ฮากเขาก็หลายหลายพี่น้องพุ่น ฮากเพิ่นก็หลาย เห็นบ่พี่น้องพุ่น ฮากก็สิหลายเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเอามาเอียงลงสิพี่น้องนี่ เดี๋ยวขวดลงอีกก่อนเนาะจ้ะ เอียงระดับนี้เลยเด้อพี่น้องนี่ เอียงแบบนี้เลยเด้อนี่ เอียงเอียงแห้งๆจังซี่ ให้มันอยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้อง เฮาก็ขวดดินซุ่มนี่แหละถมไป ยามนั้นนั่นเพิ่นติดแล้วเฮาจั่งเอาขี้ดินมาคูนอีก นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ยากเด้พี่น้อง ปลูกซ้ำนี่ล่ะ ปลูกแล้วเฮาก็รดน้ำให้เปียก รดน้ำให้เพิ่นเปียก เพิ่นก็บ่ได้เหี่ยวเด้จ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเฮาอันนั่นแล้ว เพราะว่าเฮาอันบ่ได้เอาขี้ดินเพิ่นเฮ็ดให้ขี้ดินเพิ่นแตก เพิ่นก็บ่เหี่ยว เพิ่นอยู่ในเบ้าเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ บ่ได้ยากพี่น้อง ปลูกบักหุ่งจ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องปลูกบักหุ่งซื่อๆดอกจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง